ส่วนของพื้นที่สุขภาวะที่สสสอยากเห็นค่ะ เราอยากเห็นถามว่าพื้นที่สุขภาวะคืออะไรก่อนดีกว่าเนาะ ถ้าพื้นที่สุขภาวะก็คือพื้นที่ที่อยู่รอบตัวเราเนี่ยแหละค่ะ ไม่ว่าจะเป็นบ้านเนาะ ถ้าเป็นพวกเราทุกคนก็บ้านเนี่ยใกล้ตัวที่สุดแล้วค่ะ หรือถ้าเกิด เด็กๆก็จะเป็นโรงเรียน ถ้าเกิดว่า ผู้ปกครองก็เนาะสถานที่ทำงาน หรือว่าพื้นที่อื่นๆที่เป็นพื้นที่รอบตัวในแต่ละช่วงวัย อันนี้ก็คือถามว่าเฮ้ยพื้นที่สุขภาวะก็คือพื้นที่ที่อยู่รอบๆตัวของทุกคนในแต่ละช่วงวัยต้องบอกแบบนั้น บ้านวัดโรงเรียน เส้นทางสัญจร หรือว่าสวนสาธารณะก็เป็นอีกหนึ่งพื้นที่ หรือพื้นที่ส่วนกลางของชุมชน อาศัยอยู่ในคอนโด พื้นที่ส่วนกลางของคอนโดก็เป็นพื้นที่สาธารณะที่สสเองอยากให้เกิด พื้นที่เหล่านั้นเนี่ยเป็นพื้นที่สุขภาวะค่ะ
จริงๆพื้นที่นี้ต้องประกอบด้วยอะไรบ้างอะครับ
พื้นที่นี้ประกอบด้วยอะไรบ้าง พื้นที่นี้จะเป็นพื้นที่สุขภาวะได้ก็ต้องประกอบด้วย ความต้องการของคนในชุมชน ความต้องการของคนในพื้นที่เลยค่ะว่าเขาอยากเห็นพื้นที่ของเขาเป็นแบบไหน ประโยชน์ที่เขาจะได้รับ หรือว่าสิ่งที่เขาเลือกว่าจะเป็นพื้นที่สุขภาวะ เขาอาจจะมองว่าพื้นที่นั้นมันเหมาะกับเอ่อการเดินของเขาเนาะ เขาจะเดินออกกำลังกายในในบริเวณบ้านของเขาก็จะเป็นเป็นรูปแบบหนึ่ง หรือว่าพื้นที่นั้นอาจจะเป็นพื้นที่ขี่จักรยาน หรือเป็นพื้นที่พบปะสังสรรค์ เป็นพื้นที่เล่น ซึ่งสิ่งเหล่านี้แหละค่ะ มันก็จะถูกกระบวนการของชุมชนในการบอกว่า ชุดความรู้ที่สสเองเนี่ยพยายามชักชวนภาคีเครือข่าย แล้วก็นักวิชาการ หรือภาคส่วนที่เกี่ยวข้องทั้งภาครัฐภาคเอกชนเองเนี่ยค่ะ เข้ามามีส่วนร่วมว่าจะพัฒนาพื้นที่นั้นบนเป้าหมายหรือว่าบนความต้องการที่จะนำไปสู่พื้นที่สุขภาวะเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับความต้องการของคนในพื้นที่คนในชุมชน หรือคนที่ ต้องการที่จะเข้าไปช่วยกันเนาะทำให้เกิดเป็นพื้นที่ที่เอื้อต่อการมีสุขภาพค่ะ
แสดงว่านอกจากเราแล้วต้องมีเครือข่ายอื่นที่ร่วมกัน support
ใช่ค่ะ
อืม
สิ่งเหล่านี้ค่ะ จริงๆแล้วพื้นที่เนี่ย ก็ขึ้นอยู่กับตัวเราด้วย ขึ้นอยู่กับ คนรอบข้าง เพื่อนข้างบ้านเนาะ ที่สำคัญก็คือทั้งภาครัฐ ภาคเอกชน หรือแม้กระทั่งภาคประชาสังคม ที่สำคัญอีกกลุ่มหนึ่งเลยนะคะ ที่สำคัญสุดเลยก็คือตัวคนในพื้นที่เอง จะบอกเองค่ะว่าไอ้พื้นที่เหล่านี้มันจะเป็นพื้นที่สุขภาวะ มันจะเอื้อหรือเขาต้องการที่จะใช้องค์ความรู้หรือว่าวิธีการทำงานหรือกระบวนการเนี่ยจาก partner ไหนจากกลุ่มไหนที่จะเข้ามาช่วยสนับสนุนให้พื้นที่หรือว่า สิ่งที่เขาอยากเห็นเนี่ยมันเกิดขึ้นจริงแล้วเป็นไปได้ค่ะ การที่เราจะสร้างพื้นที่ไปเรื่อยๆที่สำคัญเลยค่ะ ความต้องการของคนในพื้นที่นั่นแหละ พื้นที่จะเกิด ไปอีกเรื่อยๆ ความต้องการของคนในพื้นที่ต้องอยากเห็นพื้นที่ของตัวเองเนี่ยเป็นพื้นที่สุขภาวะ แล้วเป็นที่เป็นพื้นที่สุขภาพที่จะนำไปสู่ ต้องบอกว่าการที่จะคนก็จะอยากใช้พื้นที่เหล่านี้ แล้วคนก็จะ ช่วยกันเนาะพัฒนาพื้นที่เหล่านี้เพิ่มมากขึ้นเพิ่มมากขึ้นด้วยด้วยแรงสนับสนุนจาก สสเองที่มีภาคีที่ที่ค่อนข้างที่จะเป็นผู้เชี่ยวชาญ เป็นคนที่ เก็บสะสมชุดความรู้และองค์ความรู้และเอาไปปฏิบัติจริง แล้วเอามาแลกเปลี่ยนกับคนอื่นๆ เพื่อทำให้พื้นที่สามารถเอาไปใช้ได้ แล้วก็เกิดขึ้นจริงได้ รวมถึงการสนับสนุนจากภาครัฐภาคเอกชน ภาคประชาสังคมที่จะทำให้สิ่งเหล่านี้ค่ะ สามารถที่จะนำไปสู่การมีพื้นที่ถ้าเป็นเด็กเนาะก็เป็นพื้นที่เล่นที่ปลอดภัย ถ้าเป็นพื้นใหญ่ถ้าเป็นผู้ใหญ่หน่อยก็จะเป็นพื้นที่ที่จะนำไปสู่การมีสุขภาพดี มีสุขภาวะทั้งกายแล้วก็ทั้งใจค่ะ
เอ่อเก้าข้อค้นพบเนี่ยเราค้นพบทั้งในมิติของเทรนด์โลกนะครับว่าปัจจุบันเนี่ยเมืองต่างๆเนี่ยให้ความสำคัญกับเรื่องเอ่อสุขภาพแล้วพื้นที่สุขภาวะเนี่ยก็จะเป็นปัจจัยสำคัญที่ทำให้สุขภาพเมืองหรือสุขภาพคนเนี่ยดีขึ้นแล้วปัจจัยสำคัญก็คือว่าคนคือศูนย์กลางของการพัฒนาที่สำคัญแต่ขณะเดียวกันเรามองว่ากลไกการพัฒนาเนี่ยจะไม่ใช่แค่รัฐอย่างเดียวแล้วจะเป็นกลไกความร่วมมือโดยเฉพาะเอกชนจะเข้ามามีส่วนร่วมมากขึ้นในการพัฒนาต่อจากนี้อีกข้อค้นพบหนึ่งที่สำคัญก็คือว่าไอ้โมเดลการพัฒนาสวนหรือพื้นที่สุขภาวะเนี่ยมันมีหลากหลายโมเดลมากอาจจะเป็นพื้นที่รัฐลงทุนโดยรัฐพื้นที่รัฐลงทุนโดยเอกชนหรือแม้กระทั่งพื้นที่เอกชนลงทุนโดยเอกชนเองก็เกิดขึ้นได้นะครับอีกประเด็นหนึ่งที่สำคัญก็คือว่าพื้นที่สุขภาวะหรือพื้นที่สาธารณะเนี่ยมันมีมิติที่หลากหลายมากทั้งมิติของเรื่องช่วยลดมลพิษนะครับจากทางอากาศเรื่องเป็นพื้นที่ซับน้ำเป็นพื้นที่อาหารเป็นพื้นที่เชิงวัฒนธรรมเป็นพื้นที่ที่เชื่อมต่อของ mobility connectivity ต่างๆมันเป็นโครงสร้างพื้นฐานที่สำคัญของเมืองไปแล้วนะครับแล้วก็ปัจจุบันเนี่ยหลายๆเมืองอีกข้อค้นพบหนึ่งก็ค้นพบว่ามันไม่ได้มองแค่พื้นที่ใดพื้นที่หนึ่งเราพูดถึงสวนที่มันขยับสู่ย่านเพราะฉะนั้นหลายๆพื้นที่ต่อเนื่องกันเนี่ยก็คือโครงข่ายของพื้นที่สีเขียวพื้นที่สุขภาวะที่จะทำให้ ย่านและเมืองเนี่ยมันดีไปด้วยกันนะครับอีกปัจจัยหนึ่งที่สำคัญคือเราพูดถึงเรื่อง incentive policy คือกลไกเนี้มันจะเกิดขึ้นไม่ได้เลยถ้าขาดนโยบายสนับสนุนจากภาครัฐนะครับทั้งนโยบายทางภาษี นโยบายทางเอ่อเรื่ององค์ความรู้ที่จะหนุนเสริมนะครับแล้วก็อีกข้อค้นพบหนึ่งก็คือเรื่องฐานข้อมูล ถ้าเราจะชี้เป้าว่าเราควรจะพัฒนาตรงไหนอย่างไรเนี่ยเกณฑ์การคัดเลือกหรือเกณฑ์การประเมินเนี่ยมันจะทำให้เราใช้ทรัพยากรอย่างคุ้มค่าและตรงเป้าหมาย ทีนี้อีกข้อค้นพบหนึ่งก็คือการเสริมทรัพยากรบุคคล ถ้าเมื่อกี้เราพูดถึงว่าจะขยายพื้นที่นี้ไปเรื่อยๆเนี่ยเราจะทำยังไงที่จะเสริมบุคลากรในภาครัฐนะครับ ซึ่งปัจจุบันสสสกับกรุงเทพมหานครและมหาวิทยาลัยนวมินทร์ก็มีโครงการอบรมบุคลากรทั้ง ห้าสิบ เขต ที่จะทำให้ทุกเขตเนี่ยมีความสามารถในการผลิตพื้นที่เหล่านี้ขึ้นมาได้ด้วยตัวเองนะครับ ทีนี้สุดท้ายเนี่ยข้อค้นพบทั้งหมดเนี่ยเราคิดว่ามันคงไม่ได้อยู่แค่กรุงเทพมหานคร ซึ่งปัจจุบันเนี่ยเราก็มีการขยายผลไปในพื้นที่ต้นแบบในต่างจังหวัดก็คือที่จังหวัดเชียงใหม่ เราคิดว่าข้อค้นพบเนี่ยก็อยากจะขยายผลต่อเมืองอื่นๆ ทั่วประเทศที่จะทำให้ ทุกเมืองนะครับมีพื้นที่สุขภาวะที่ดีใกล้บ้าน แล้วก็ใช้ทรัพยากรของการร่วมกันสร้างเนี่ยร่วมกันอย่างมีศักยภาพ
อย่างที่ผ่านมามันเจออุปสรรคอะไรบ้างครับผม
ผมคิดว่ามันมีหลาย
ปัจจัย
ปัจจัย คือปัจจัยแรกอาจจะเป็นเรื่อง mindset ก่อนว่าพื้นที่สุขภาวะคืออะไรเหมือนเมื่อกี้ที่ถามแต่แต่แต่ที่เมื่อกี้พอนี้ชัดมากคือว่ามันอยู่ใกล้ตัวเรามาก ทีนี้จะทำยังไงพอมันอยู่ใกล้ตัวแสดงว่าทรัพยากรก็เป็นของทุกเราทุกคน เจ้าของโรงเรียนเจ้าของห้างร้านเจ้าของห้างสรรพสินค้า ทีนี้สิ่งที่มันขาดก็คือการหนุนเสริมในเชิงองค์ความรู้และเครื่องมือเนาะที่จะทำให้เฮ้ยมันทำยังไงล่ะพื้นที่สุขภาวะแบบนี้แล้วจะเอาทรัพยากรจากไหน ปัจจัยที่สองก็คือเรื่องนโยบาย คือถ้าเราเราเห็นแล้วเราว่ามันมีความต้องการ แต่การที่จะทำให้การขยับเรื่องการลงขันทรัพยากรเหล่านี้ไม่ใช่เป็นแค่เพียงการบริจาค แต่มันเป็น โอกาสหรือ opportunity ในเชิง business ในเชิงกระตุ้นเศรษฐกิจเนี่ยมันก็ทำให้คนเนี่ยลงขันทรัพยากรเนี้ยมากขึ้นและต่อเนื่อง เพราะฉะนั้นปัจจัยสำคัญก็จะน่าจะเป็นเรื่ององค์ความรู้เนาะแล้วก็เรื่องนโยบาย แต่ที่สำคัญที่สุดก็คือทำยังไงทำให้ทุกคน กระตุ้นปลดล็อกศักยภาพทุกคนให้เป็นกำลังในการขับเคลื่อนเนี้ยผมว่าอันนี้คือสิ่งสำคัญ ซึ่งกลไกที่เราว่าก็ไม่ใช่รัฐอย่างเดียวเนาะก็จะมีทั้งภาครัฐเอกชนประชาสังคมวิชาชีพวิชาการ เราต้องปลดล็อกศักยภาพทุกคนเพื่อมาปลดล็อกศักยภาพเมืองด้วยกันเมื่อเมื่อกี้พอนี้พูดชัดว่ากลไกสำคัญคือคนในพื้นที่ เพราะฉะนั้นตอนนี้เรากำลังคืน เขาเรียกคืนพลังไปที่คน เพราะฉะนั้นคนก็ต้องเป็นคนตัดสินใจ เพราะฉะนั้นการที่สวนถูกกำหนดว่าต้องการอะไรอย่างไร ความรู้สึกของการเป็นเจ้าของจะเกิดขึ้น เพราะฉะนั้นการที่จะเข้ามาดูแลแล้วก็เข้ามาใช้ประโยชน์เพื่อทำให้เกิดศักยภาพเต็มที่เนี่ยก็จะมีไปไปเรื่อยๆนะครับ เพราะฉะนั้นต้องทำให้เห็นให้ทุกคนเห็นก่อนว่าเขาคือกลไกสำคัญ แล้วเราหนุนเสริมเครื่องมือหนุนเสริมทรัพยากรที่ขาด อันนี้แหละครับมันก็จะทำให้ วงล้อเนี่ยมันมันหมุนอย่างอย่างต่อเนื่อง แล้วการเปลี่ยนแปลงเนี้ยถ้าถามก็คือหลาย ๆ พื้นที่ที่ทำร่วมกับกรุงเทพมหานครกับสสสก็จะค้นพบว่ามันมีการเปลี่ยนแปลงทั้งในเชิงสุขภาพ เช่นผู้สูงอายุใกล้บ้านมากขึ้น แทนที่จะเดินระยะไกลใช่ไหมครับเอ่อเด็กมีที่ทำการบ้านที่วิ่งเล่นก่อนกลับบ้านนะครับหรือแม้กระทั่งเสาร์อาทิตย์วัยรุ่นไม่รู้จะไปไหนจัดกิจกรรมดนตรี creativity ในสวน แล้วก็เรื่องเศรษฐกิจนั้นสำคัญมากก็จะเห็นว่า land use รอบๆพื้นที่เนี่ยก็จะเปลี่ยนอย่างสวน ข้างๆนี่ก็จะเห็นได้ชัดเมื่อก่อนเป็นที่รกร้างเป็นหลังบ้าน แต่ตอนนี้มันกลายเป็นหน้าบ้าน เศรษฐกิจร้านค้าต่างๆ ก็ดีขึ้น traffic ก็ดีขึ้น เพราะฉะนั้นมันมีมิติทั้งเรื่องสุขภาพความปลอดภัย แล้วที่สำคัญเรื่องสิ่งแวดล้อมปัจจุบันเราเห็นชัดว่าเราต้องการเรื่องนี้ เพราะฉะนั้นสุขภาวะเมืองก็จะต้องมันก็ขยับในการเปลี่ยน
อืม
มากขึ้นเรื่อยๆด้วย
อยากเห็นมีกิจกรรมวันที่ยี่สิบสี่กับวันที่สามสิบเอ็ด
อ๋อครับ
นิดหนึ่ง
ก็ก็จริงๆ ข้อค้นพบทั้งเก้าเนี่ยครับที่เราเอ่อสสสและภาคีเครือข่ายร่วมกันทำมาในช่วง หนึ่ง ปี แล้วก็หลาย ๆ ปีที่ผ่านมาเนี่ยเราจะคืนข้อมูล แต่การคืนข้อมูลเนี่ยเราคงไม่ได้อยากให้เป็นหนัก ๆ แบบแบบวิชาการไปดูนิทรรศการ ก็คืออยากจะชวนคุยในบรรยากาศสบาย ๆ ในปิกนิกในสวนที่สวนเบญจสิรินะครับเพราะฉะนั้นเข้าถึงได้ง่ายใจกลางเมืองเลย แล้วก็คนที่จะมาชวนคุยก็เป็นผู้เชี่ยวชาญเป็นอินฟลูเอนเซอร์ในวงการต่างๆ ในบรรยากาศสบายๆที่เราจะได้คุยกันอย่างใกล้ชิดนะครับแล้วก็ก็จะมีทั้งวงเสวนาในปิกนิกนะครับมีกิจกรรมทั้ง หก ประเด็นที่จะสะท้อนว่าเอ้าส่วนที่มันช่วยเรื่อง mobility มันเป็นยังไงนะส่วนที่ช่วยรับน้ำท่วมมันเป็นยังไงนะก็จะได้เห็นการจำลองในวันนั้น แล้วก็ไฮไลท์ที่สำคัญก็น่าจะเป็นวันที่สามสิบเอ็ดนะครับก็จะมีทางท่านรองผู้ว่านะครับทางท่านรองสารนนท์แล้วก็เครือข่ายนักวิชาการต่างๆเนี่ยจะมาร่วมให้ความเห็นแล้วก็มองถึงอนาคตว่าเราจะเอาเก้าข้อค้นพบเนี่ยไปขยับในการสร้างเมืองไม่ใช่แค่กรุงเทพนะแต่ว่าทางทางกรุงทางประเทศไทยนะครับต่อไปอย่างไรครับ
แล้วกิจกรรมที่ประชาชนทั่วไปที่เขาเข้าไปร่วมอะค่ะเขาจะได้มีโอกาสร่วมกับอะไร แล้วก็ถ้าเขาสนใจจะต้องเข้าไปช่องทางไหนคะที่จะเข้าร่วมได้
ก็จริงๆประชาชนสามารถเข้ามาปิกนิกนี่ก็รับรับสมัครนะครับเพราะว่าเราอยากจะให้ใครที่สนใจลงชื่อมาปิกนิกกับเราได้เลยอันที่สองมีเวิร์กช็อปนะครับตลอดทั้งจริงๆเวิร์กช็อปเนี่ยก็จะมีทั้งเรื่องของการทำเรื่อง edible garden นะครับเรื่องของขี่จักรยานเรื่องของดนตรีในสวนเรื่องของ creativity activity ต่างๆนะครับก็สามารถเข้ามาที่เพจนะครับเอ่อ เอช เอส เอ นะครับซึ่งก็เป็นเพจกลางของ Healthy Space Alliance นะครับแล้วก็เพจ wepark นะครับที่จะสื่อสารรับสมัครเข้าร่วมกิจกรรมเหล่านี้นะครับแล้วก็อยากให้ติดตามช่องทางสื่อสารต่างๆที่กระจายตัวออกไปครับ
อันนี้เป็นตามนโยบายท่านผู้ว่าชัชชาตินะครับ คือนโยบายที่เรียกว่าสวน สิบห้า นาที คือไม่ว่าคุณอยู่ที่ไหนก็อยากจะให้คุณเข้าถึงสวนภายใน สิบห้า นาทีหรือ แปดร้อย เมตรนะครับที่ผ่านมาเราก็ได้ส่งเสริมให้เปลี่ยนพื้นที่รกร้างเดิมเนี่ยเป็นพื้นที่สวนสาธารณะไปแล้ว เจ็ดสิบ กว่าสวนแล้วนะครับแล้วก็มีเป้าที่จะทำต่อยอดท่านผู้ว่าอยากให้มีสวนเล็กสวนน้อยเนี่ยห้าร้อย สวนทั่วเมืองนะครับภายใน สี่ ปีในวาระของท่านนี่ก็ทำอย่างต่อเนื่องไม่ว่าจะเป็นที่ของเอกชนที่เราเปลี่ยนไปหรือว่าที่กทมเองหรือว่าที่รัฐวิสาหกิจอะไรต่างๆเช่นการทางพิเศษใต้ทางด่วนอะไรอย่างเงี้ยก็ทำต่อเนื่องนะครับ
อืม อย่างพอทำพื้นที่อย่างนี้แล้วเราต้องมีการ research กับประชาชนรอบข้างไหมครับว่าเขาต้องการแบบไหนหรือว่าจะต้องอะไรยังไง
ครับครับจริงๆเนี่ยครับก็ต้องขอบคุณโครงการที่ทำร่วมกับสสสแล้วก็ wepark เข้ามาช่วยสนับสนุนคือเราไม่ได้อาจจะอยู่ดีมาเห็นที่แล้วมาทำสวนอย่างเดียวคือกระบวนการสำคัญที่สุดกระบวนการคืออะไรบ้างก็เริ่มตั้งแต่ต้นน้ำคือต้องมา survey พื้นที่มันเหมาะสมไหมเหมาะสมแปลว่าอะไรคือถ้าทำแล้วมีคนใช้ไหมก็คือคุณก็ต้องไปดูว่าในสวนเนี่ยคุณไปตีรัศมีเลยแปดร้อยเมตรรอบสวนเนี่ยมันมีใครอยู่บ้างนะครับไม่ว่าจะเป็นบ้านเดี่ยวชุมชนอะไรต่างๆสำนักงานเราก็ดูความต้องการของคนกลุ่มเนี้ยไปคุยกับเขาเลย survey เขาว่านี่คือความต้องการมาให้เขาเข้ามามีส่วนร่วมอันเนี้ยทางกระบวนการที่ wepark ช่วยทำเนี่ยคือการมีส่วนร่วมสำคัญมากนะอันที่สองคือพออันนี้โอเคแล้วเขารู้สึกว่าเขาอยากจะมาใช้ตรงนี้เป็นเจ้าของเนี่ยเราก็มีการก่อสร้างแต่หลังจากนั้นสำคัญมากเท่ากันก็คือว่าพอเสร็จแล้วเนี่ยใครจะเป็นคนดูแลรักษาไม่ใช่ว่าเปิดไปตัดริบบิ้นแล้วก็จบไม่มีคนมาใช้นะครับก็เกี่ยวกับไอ้ขั้นตอนแรกด้วยคือถ้าคนเขาต้องการเนี่ยเขาก็จะมาใช้แล้วเขาก็จะช่วยดูแลรักษาเจ้าหน้าที่เขตเจ้าหน้าที่สิ่งแวดล้อมเองเข้ามาดูแลอยู่แล้วแต่ถ้าคนที่อยู่ในพื้นที่คนที่ใช้จริงช่วยดูแลด้วยรู้สึกว่าตัวเองเป็นเจ้าของอันนี้ก็ยิ่งทำให้โครงการมันยั่งยืนนะครับ
อืมในส่วนพื้นที่รกร้างของกรุงเทพที่เราดูดูไว้มีประมาณสักกี่ที่ในรอบกรุงเทพอะครับ
ครับคือตอนนี้เรามีที่อยู่ในมือที่เราจะพัฒนาเป็นสวนเนี่ยอีกประมาณหนึ่งร้อยหกสิบที่นะครับไอ้ไอ้เนี่ยมันก็แบ่งเป็นสามก้อนอย่างที่ผมบอกมีมีก้อนที่กทมเป็นเจ้าของก้อนที่เป็นผู้รัฐวิสาหกิจแล้วก็เอกชนเอกชนเนี่ยก็อาจจะหนึ่งในสามเนี่ยแหละครับที่เอ่อเดิมอาจจะเป็นที่ที่เขาไม่ได้ทำอะไรแล้วอาจจะอยากจะมอบให้กับกทมเพื่อเป็นสาธารณะอันนี้เรารับหมดขอขอให้เกินเจ็ดปีเราเราจะมีคณะกรรมการที่พิจารณารับพื้นที่ตรงนี้แล้วคุณก็มอบให้กทมแล้วเราก็เอางบประมาณลงทำเป็นสวนได้เลย
อืม
นะครับครับอันนี้มันคือเรื่องของ
ใน
preventive healthcare คือแน่นอนเราเน้นเรื่องของการทำระบบสาธารณสุขที่ดีแต่ถ้ามันมีพื้นที่สวนคนสามารถเข้ามาใช้ออกกำลังกายสวนใกล้บ้านคือบางครั้งบ้านคุณไม่มีสวนใกล้คุณอยากจะออกกำลังกายคุณต้องขับรถไปสวนลุมสวนเบญจกิติอย่างเงี้ยคุณก็เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้รถติดนะครับเพราะคุณทุกคนจะมาตอนเช้าหรือตอนเย็นมาพร้อมกันหมดเลยอ่าถ้ามันสวนใกล้บ้านคุณก็มาใช้ตรงนี้เผลอๆเดินมาไม่ต้องใช้รถเลยนะครับออกกำลังกายอันนี้มันก็จะช่วยให้สุขภาพแข็งแรงอยู่แล้วนะครับส่วนการมาพื้นที่สีเขียวมันก็คือการได้อากาศที่ดีนะครับผมก็เคยไปตรวจวัดเนี่ยเอาเครื่องตรวจวัดคุณภาพอากาศมาอยู่ในสวนเล็กๆริมตอนทองหล่อเลยนะครับเรามีสวนหย่อมอยู่เอามาตั้งแล้วก็เอาไปเปรียบเทียบกับเครื่องตรวจวัดบนเส้นเอกมัยห่างกันไม่ถึงโล นะครับเห็นได้ชัดเลยว่าแค่ไอ้สวนเล็กๆไอ้เครื่องเนี่ยค่าฝุ่นมันจะ drop เฉลี่ยประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ ตลอด
อืมอืม
นะครับซึ่งก็เนี่ยแปลว่าถ้าคุณเข้ามาก็ได้อากาศที่บริสุทธิ์
อืมอย่างพอเรามีพื้นที่เงี้ยเราอยากจะให้ประชาชนได้มีส่วนร่วมยังไงบ้าง
นะครับ ครับครับคืออยากอยากอยากให้มาตั้งแต่ดีไซน์น่ะคือขั้นตอนของ wepark สสส
มาช่วยออกความคิดเห็น
คือไปถามเขาเลยว่าเรามีที่อย่างเงี้ยเราจะปรับปรุงอ่ะคุณต้องการอะไรมาเขียนเป็น Post-it เลยมาแปะกันเลยว่าโอเคเด็กแถวนี้เยอะนะต้องการสนามเด็กเล่นอ่าตรงนี้ไม่ต้องการอะไรมากหรอกเล็กๆขอมานั่งเพื่อไลฟ์สไตล์คือมาอ่านหนังสือมาคุยกับเพื่อนหรือว่าบางที่ที่ไปทำสวนเขาบอกว่าต้องการให้มี
รับลม
dog park
เออ
เพราะว่าแถวนี้คนมีหมาเยอะ
เออ
ขี้เกียจไป dog park ในเมืองอะไรอย่างเงี้ยมาอยู่ตรงนี้เลยอันเนี้ยเอาความต้องการก่อนแล้วดึงให้เขามาเป็นเจ้าของแล้วอันเนี้ยมันจะเขาเขาเขาจะช่วยในการดูแลรักษาในอนาคตนะครับ
อืมอืม
ใครจะมาทิ้งขยะตรงนี้มาทำให้สกปรกคนที่จะไปต่อว่าเขาไม่ใช่เจ้าหน้าที่เป็นคนที่ใช้งานจริง
อืมอืมพอเรามาร่วมโครงพอเรามาร่วมโครงการนี้ความคาดหวังในอนาคตอยากให้มันมีการเปลี่ยนแปลงยังไงบ้างครับ
นะครับ คือผมคิดว่าเปลี่ยนแปลงตามนโยบายเลยครับว่าอยู่ที่ไหนก็ตามสามารถเข้าถึงสวนได้สวนเล็กสวนน้อยหรือสวนใหญ่นับสวนสิบห้านาทีหมดสวนลุมหมีก็นับว่าเป็นสวนสิบห้านาทีนะครับถ้าคุณอยู่ใกล้
อืออ๋อ
สวนลุมนะครับก็ปัจจุบันเนี่ยยังมองว่ามันมีความเหลื่อมล้ำของพื้นที่สีเขียวอยู่ระดับหนึ่งแปลว่าอะไรคือถ้าคุณอยู่ในโซนในเมืองเขตปทุมวันเขตคลองเตยเนี่ยคุณเข้าถึงสวนแล้วภายในสิบห้านาทีเพราะมันมีสวนใหญ่หรือผมอยู่ศาลาว่าการกทมเนี่ยเข้าได้เต็มเลยมีสวนรมณีนาถสวนสันติชัยปราการอะไรต่างๆนะครับแต่ถ้าไปดูที่ที่ตอนนี้ประชากรย้ายไปอยู่เยอะไม่ว่าจะเป็นเขตแบบ
อืม
ลาดพร้าววังทองหลางอะไรต่างๆเนี่ยจะเห็นว่าประชากรหนาแน่นแต่ยังไม่ค่อยมีพื้นที่สวนอ่ะเป้าก็คือเราก็ต้องไปหาตรงนั้นแหละว่ามันแหว่งอยู่ตรงไหนเราก็ไปเพิ่มสวนตรงนั้นคนที่อยู่ตรงนั้นก็จะได้รู้สึกว่าโอเคเขาสามารถเข้าถึงสวนได้สะดวกขึ้นนะครับ
อืมโอเค